ถ้าอยากถูกหวยนะครับให้ทำเจ็ดสิ่งนี้ก่อนวันหวยออกโดยด่วนเลยนะครับเอาละครับหลายท่านเนี่ยก็มีคำถามมาถามตลอดเลยนะครับหมอกฤษทำอย่างไรจึงจะมีโชคทำอย่างไรจึงจะมีความสำเร็จอยากมีโชคมีลาภบ้างซึ่งผมต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วตามหลักเรื่องการจะมีโชคมีลาภเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะนะฮะของการที่ท่านได้สะสมกุศลกรรมเอาไว้นะครับในอดีตนะฮะผ่านมานะครับและสิ่งที่คุณได้รับนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถูกลอตเตอรี่ถูกโชคใหญ่ได้เห็นสิ่งดีๆได้ยินเสียงโอ้ถูกรางวัลแล้วนะครับอ่าต่างๆนะครับได้ลิ้มรสสัมผัสนึกคิดสิ่งดีๆเนี่ยนะฮะในทางพุทธศาสนาก็บอกว่าเป็นกุศลวิบากจิตแต่ต้องบอกว่าเป็นการสั่งสมบุญมาแล้วนะครับแต่นั้นก็บอกโอ้โหหมอกฤษอย่างนั้นมันจับต้องไม่ได้นะครับมันไม่สามารถที่จะทำอย่างไรล่ะที่จะให้มันดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับงั้นเราก็ต้องใช้ศาสตร์มูเตรูแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้กิจคอนเฟิร์มก็ไปรวบรวมมาให้นะฮะว่าเจ็ดอย่างนี้ถ้าคุณทำในวันหวยออกหรือก่อนวันหวยออกนะฮะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีการสำรวจนะฮะคนที่ถูกรางวัลเนี่ยเอ๊ะก่อนหน้านั้นคุณทำยังไงเดี๋ยวคนถูกรางวัลบ่อยๆนะคุณคุณทำอะไรคุณมีเคล็ดลับอะไรเนี่ยฮะเขาก็รวบรวมมาจากหลายคนนะฮะผมก็นั่งรวบรวมมานะฮะค้นพบว่ามีสิ่งที่เหมือนกันอยู่เจ็ดข้อนั่นก็คืออ่าอยากทราบนะฮะก่อนอื่นเลยครับฝากเม้นนะครับว่าถูกใจสาธุน้อมรับคำทำนายสมหวังเป็นจริงอย่างนี้นะครับเพราะคำทำนายดีๆอย่างนี้ถ้าท่านรับด้วยใจที่เบิกบานใจที่เป็นมงคลจิตที่เป็นกุศลสิ่งเหล่านี้จะดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะเม้นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับในช่วงนี้นะฮะมีดาวย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวราหูนะครับต้องบอกว่าหลายท่านมีความกังวลใจรวมถึงนะครับรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นมันติดเดือดขัดนะบางทีก็บอกว่าดาวย้ายเนี่ยมันจะร้ายหรือเปล่าตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับผมมีตัวช่วยนะฮะกำไรสิบสองราศีนะครับซึ่งอักขระสิบสองราศีนี้เรียกได้ว่าเอามาแก้ทางดาวย้ายเลยนะฮะทั้งสิบสองราศีใส่ได้รวมถึงมีคาถาหัวใจนะคาถาต่างๆสิบเอ็ดบทสลักอยู่ในนี้นะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆนะท่านใดที่ต้องการของสวยงามเครื่องประดับสวยงามต้องไม่พลาดที่จะเป็นเจ้าของนะครับและต้องบอกว่าทุกปัญหาดวงชะตานะครับผ่านพ้นไปได้แน่นอนเพียงใส่กำไลของผมนะครับวิธีการเป็นเจ้าของง่ายๆเลยนะครับเพียงท่านคลิกตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะฮะ showcase นะฮะกดที่ showcase ครับกดเรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีปุ่มนี่สั่งซื้อกดสั่งซื้อเลยนะครับมีราคาพิเศษใส่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าถูกใจอย่างแน่นอนครับบอกก่อนเลยนะฮะว่าเจ็ดข้อนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ควรจะทำนะฮะในวันหวยออกหรือว่าก่อนวันหวยออกนะฮะข้อแรกเลยนะฮะหนึ่งคืออันนี้สำคัญห้ามพูดคำหยาบครับพูดคำหยาบเนี่ยนะฮะหรือว่าบางคนเนี่ยไปสาบแช่งบ้างล่ะนะฮะไปโกรธไปเคืองไปมีอารมณ์โกรธนะฮะโอ้ไปด่าลูกหลานไปด่าบริวารต่างๆนานาเนี่ยนะครับจาหยาบคายเนี่ยก่อให้เกิดปฏิฆะด้วยนะฮะค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะฮะคุณห้ามเลยนะข้อที่สองครับแต่งตัว ดีๆฮะอย่าใส่เสื้อผ้าขาดครับต่อมาข้อที่สามนะครับอย่าให้สลากยับเด็ดขาดเลยต่อมาข้อที่สี่ครับเขาบอกว่าห้ามทำบ้านรกเด็ดขาดข้อที่ห้าฮะเช็คน้ำที่บ้านว่าน้ำเนี่ยรั่วไหลหรือเปล่านะโดยการดูมิเตอร์นิดนึงนะฮะน้ำที่รั่วไหลก็หมายถึงเงินที่รั่วไหลนะครับข้อที่หกนะครับในวันที่ลอตเตอรี่ออกครับพยายามเปิดไฟในบ้านให้สว่างไสวอย่าให้มืดอย่าให้มิดนะครับเพราะโชคลาภนั้นนะครับเป็นพลังหยางฮะเป็นพลังแห่งความอบอุ่นและข้อที่เจ็ดครับอย่าตัดผมอย่าตัดเล็บก่อนหวยออก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ